ค่ะ ต่อไปเป็นข้อ ห้าสิบเก้า นะคะ ก็คือ ข้อนี้จะเป็นเรื่องของสมบัติเชิงกลของของแข็งและ อืม อ่านโจทย์เลยเนาะ โจทย์ก็คือ อัตราส่วนระหว่างแรงดึงที่กระทำต่อเส้นลวดกับระยะยืดของเส้นลวด A กับ B ซึ่งยาวเท่ากัน เป็นอัตราส่วน สองต่อหนึ่ง ถ้าโมดูลัส ถ้าค่าโมดูลัสของยังของเส้นลวด B เป็น สอง เท่าของเส้นลวด A เส้นผ่านศูนย์กลางของเส้นลวด A เป็นกี่เท่าของเส้นลวด B อืม เรื่องนี้เป็นเรื่องสมบัติเชิงกลของของแข็งนะคะ เราก็จะมีอยู่ว่าปึ๊บต้องทำความรู้จักก่อน หนึ่ง รู้จักคำว่า stress stress หรือภาษาไทยคือเรียกว่าความเค้นนะ ความเค้นมันนิยามว่ามันคือฟึบ F ส่วนด้วย A ก็คือแรงส่วนด้วยพื้นที่หน้าตัด แรงที่กระทำหารด้วย พื้นที่ พื้นที่หน้าตัดหรือว่าพื้นที่ที่แรงกระทำทั้งหมดนั่นเองนะคะ คุ้นๆไหมคล้ายๆสูตรของความดันเลยใช่ปะอืมมันคือสูตรเดียวกันแน่แหละ แต่มันใช้คนละความหมาย ต่อก็คือเป็นคำว่า strain strain คือความเครียด โอเค strain คือความเครียด นิยามว่ามันคือ delta L ส่วน L หมายความว่ามันคือความยาวที่เปลี่ยนแปลงไปหารด้วยความยาวทั้งหมดนะ อันนี้คือในกรณีที่มันเป็นวัตถุเชิงเส้นนะคะ อย่างเช่นข้อนี้คือเขาบอกว่ามันเป็นเส้นลวดถูกปะ ดังนั้นเราจึงใช้ strain ด้วย delta L ส่วน L อืม ทีนี้มันก็จะมีปริมาณปริมาณหนึ่งที่เขานิยามขึ้นมาเพื่อบอกสมบัติของวัตถุ เราจะเรียกปริมาณนี้ว่า เอ่อ ค่าโมดูลัสของยังนะคะ ใช่ตัว y เนาะ เขานิยามให้มันเป็น stress หารด้วย strain อืม ค่าโมดูลัสของยังก็คือ stress ส่วนด้วย strain ใช่ปะ ทีนี้มันก็คือความเค้นหารด้วยความเครียด ซึ่งค่าโมดูลัสของยังเนี่ย มันจะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นคุณสมบัติเฉพาะของวัตถุ อืม มันจะเป็นค่าคุณสมบัติของวัตถุ ซึ่งวัตถุชนิดหนึ่งก็จะมีอันเนี้ยค่าโมดูลัสยังต่างๆกันไป ทีนี้ เอ่อ เรารู้แล้วใช่ไหมว่าค่าโมดูลัสยังก็คือ stress ส่วนด้วย strain มัน เราจะเรียกค่าโมดูลัสยังว่า เอ่อ elastic property property แปลว่าคุณสมบัตินะคะ อืม ก็คือมันเป็นคุณสมบัติการยืดหยุ่นของวัตถุนั่นเอง ก็คือ stress ส่วนด้วย strain ฟึบ ต่อมาเรามาดูโจทย์ โจทย์บอกว่า อัตราส่วนระหว่างแรงดึงที่กระทำต่อเส้นลวดกับระยะยืดของเส้นลวด A และ B ซึ่งยาวเท่ากัน เขาบอกว่าอัตราส่วนระหว่างแรงดึงที่กระทำต่อเส้นลวด แรงดึงคือ F ถูกปะ F คือแรงดึงนะคะ ทำต่อเส้นลวด กับระยะยืดของเส้นลวดก็คือ เดลต้า L ระยะยืดคือ เดลต้า L เนาะ ส่วน A และ B ซึ่งยาวเท่ากัน พี่ให้มันยาว L เท่ากันนะ อืม เป็นอัตราส่วน สองต่อหนึ่ง นั่นหมายความว่า ฟึบ F อัตราส่วนระหว่าง F ส่วน เดลต้า L ของ เอฟ เอ กับ เดลต้า L ต่อด้วย อันนี้เป็นต่อเนาะ ต่อด้วย ของ B อืม เท่ากับ สองต่อหนึ่ง ใช่ปะ อืม ถ้าค่าโมดูลัสยังของเส้นลวด B เป็น สอง เท่าของเส้นลวด A ค่าโมดูลัสยังคืออะไร ก็คือค่า y ถูกปะ ของเส้นลวด B เป็น สอง เท่าของเส้นลวด A เส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นลวด A เป็นกี่เท่าของเส้นลวด B เรามาเข้าสูตรกันเลย ปึ๊บ วาย เอ สอง วาย เอ ปึ๊บ จะเท่ากับ วาย บี ถูกปะ อืม เขาบอกว่าค่าโมดูลัสยังของเส้นลวด B เป็น สอง เท่าของเส้นลวด A เขาถาม สิ่งที่เขาถามคือเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นลวด A เป็นกี่เท่าของเส้นลวด B โอเค เรามาเขียนสิ่งที่เรารู้นะคะ ก็คือ วาย บี เท่ากับ สอง วาย เอ อันต่อไปคือ เอฟ เอ ส่วนด้วย เดลต้า แอล เอ ต่อด้วย เอฟ บี ด้วย delta แอล บี จะเท่ากับ สองต่อหนึ่ง ใช่ไหม อืม และสูตรเกี่ยวกับโมดูลัสก็คือ y เท่ากับ stress ใช่ไหมคะ หารด้วย strain ใช่ไหมคะ โอเค stress คือ F ส่วน A ถูกปะ อืม strain คือ delta L ส่วนด้วย L ถูกไหมคะ โอเค ดังนั้นค่า y จะเท่ากับ F ส่วน A L ส่วน delta L ดังนั้น วาย เอ จะเท่ากับ เอฟ เอ ส่วนด้วย delta แอล เอ คูณกับ L ส่วนด้วย A ของ A นะ A A ในที่นี้คือพื้นที่หน้าตัดนะคะ แล้วก็ชึบนะ โอเคนะ ต่อเป็น วาย บี อันนี้ เอ เอ ก็คือพื้นที่หน้าตัดของของเส้นลวด A ต่อเป็นเป็น วาย บี เอฟ บี หารด้วย delta แอล บี จะได้คูณกับ L ส่วนด้วย เอ บี ก็คือพื้นที่ตัดของ B นะ อืม ทีนี้เขาบอกว่า วาย บี จะเท่ากับ สอง วาย เอ ถูกปะดังนั้นก็เขียนสมการเนื่องจาก วาย บี เท่ากับ สอง วาย เอ วาย บี ก็เท่ากับ เอฟ บี คูณกับ L ส่วนด้วย delta แอล บี ถูกปะ หารด้วย เอ บี ถูกปะ จะเท่ากับ สอง เอฟ เอ หารด้วย delta แอล เอ คูณกับ L หารด้วย เอ เอ ถูกไหมคะ อืม เขียนอย่างนี้ถูกนะ ต่อมาเราก็ทำการตัดทอน ฟึบสิ่งที่เหมือนกันออกไป ได้เลย L เนื่องจากความยาวลวดเท่ากันถูกไหมงั้น L ตัด L เนาะ โอเค มีอะไรตัดได้อีกเปล่า เขาบอกจากที่โจทย์เคยบอกไว้แล้วว่า เอฟ เอ หารด้วย delta แอล เอ ต่อด้วย เอฟ บี หารด้วย delta แอล บี จะเท่ากับ สองต่อหนึ่ง ใช่ปะ ดังนั้น ฟึบ เราก็จะเขียนได้ว่า ถ้าเราเอานี้ก้อนนี้ กับก้อนนี้มาอัตราส่วนกัน ก้อนนี้จะเป็นสองเท่าของก้อนนี้ถูกปะคะ ก้อนนี้เป็นสองเท่าของก้อนนี้ใช่ไหม เพราะว่า เอฟ เอ ต่อ เอฟ บี เอฟ เอ ต่อ F อันเนี้ยก้อนนี้ต่อก้อนนี้จะเท่ากับสองต่อหนึ่งใช่ไหม อืม ดังนั้นก้อนนี้ก็จะเท่ากับสองเท่าของก้อนนี้ โอเคนะ ดังนั้นพี่ก็เลยตัดเลยนะ ฟึบ อันนี้ก็ได้เป็นสองเนาะ นี้ก็ได้เป็นหนึ่งเนาะ อัตราส่วนใช่ปะสองต่อหนึ่งใช่ปะอืม ดังนั้นจึงได้ออกมาว่า หนึ่งส่วนด้วย เอ บี จะเท่ากับ สองคูณสองเป็นสี่ส่วนด้วย เอ เอ ถูกปะคะ อืม จากนั้น A คือพื้นที่หน้าตัด ของลวด ซึ่งเป็น เอ่อ เป็นพื้นที่หน้าตัดเป็นรูปวงกลมถูกปะ อืม เราจะได้สูตรว่า A จะเท่ากับ พาย d ส่วนสองทั้งหมดกำลังสอง เมื่อ d เข้ากับ เส้น ผ่า ศูนย์กลาง อืม เมื่อ d เท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลางนะ พื้นที่หน้าตัดจะเท่ากับ พาย r กำลังสองใช่ปะ r ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางส่วนสองถูกไหมคะ อืม ก็คือเป็น พาย r กำลังสองนี่แหละ ดังนั้นจากสมการหนึ่งส่วน a b เท่ากับสี่ส่วนด้วย เอ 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 บี เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งส่วน พาย ดี บี ส่วนสองทั้งหมดกำลังสองถูกปะ เท่ากับสี่ส่วนด้วยพาย ดี เอ กำลังสองส่วนสองเนาะ โอเค เมื่อได้ตามนี้แล้ว เราก็ ทำการตัดทอน ฟึบ ฟึบ แล้วก็ตัดอันนี้ตรงนี้ฟึบ สิ่งที่ได้ออกมาก็คือหนึ่งส่วน ดี บี กำลังสอง จะเท่ากับสี่ส่วนด้วย ดี เอ กำลังสอง ดังนั้นโจทย์เขาถามว่า เส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นลวด A เป็นกี่เท่าของเส้นลวด B เขาก็ต้องการหา ดี เอ หารด้วย ดี บี ถูกปะคะ โอเค เราก็ทำการหา ดี เอ หารด้วย ดี บี เลยนะ จากสมการนี้ ฟึบ ย้าย ดี เอ ขึ้นไปคูณ ดี เอ ส่วนด้วย ดี บี จะเท่ากับ สี่ square root ถูกปะ เพราะว่าอันนี้มันกำลังสองกำลังสองแล้วก็ย้ายออกไปถอด root จะเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย root สี่ เท่ากับสองถูกไหม ดังนั้น ดังนั้น ดี เอ ส่วนด้วย ดี บี จะเท่ากับ สอง นั่นเอง โอเคนะ ดี เอ ส่วน ดี บี เท่ากับ สอง ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องสำหรับข้อนี้คือข้อ ข้อ ข้อ สาม ถูกไหมคะ เพราะว่า ดี เอ ส่วน ดี บี เท่ากับ สอง ตรงคำตอบเลยไหม อืม ดังนั้นเรามาทวนกันอีกรอบเนาะ สำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ จะต้องความรู้ที่ต้องใช้คือเรื่องความเค้นกับความเครียด หรือ stress กับ strain นั่นเอง stress ก็คือแรงที่กระทำหารด้วยพื้นที่หน้าตัดที่รับแรงเนาะ โอเค ในกรณีนี้คือเส้นลวดแบบนี้ ฟืบ พื้นที่หน้าตัดมันเป็นรูปทรงวงกลมถูกปะ อย่างนี้นะ อืม โอเค อันนี้ก็เป็นเส้นลวด ฟืบ นี่พี่ตัดตอนมาให้ดูสั้นๆ โอเค ต่อมาก็คือความเครียด ความเครียดก็คือ เดลต้า L ส่วนด้วย L ก็คือความยาวที่เปลี่ยนแปลงไป คือระยะยืดนั่นเอง หารด้วยความยาวเดิม ความยาวทั้งหมดของเส้นลวด อืม ก็จะได้ความเครียดออกมา ทีนี้มันก็จะมีปริมาณที่เอาความเครียดกับเป็นนิยามของความเครียดกับความเค้น ซึ่งเป็นคุณสมบัติของวัตถุ เราจะเรียกว่าค่าโมดูลัสยัง ปึ๊บ จะเท่ากับ stress ส่วนด้วย strain คือความเค้นส่วนด้วยความเครียดถูกไหมคะ จะเป็นคุณสมบัติของวัตถุ แต่ละชนิดก็จะมีค่าโมดูลัสยังแตกต่างกันไป อืม จากนั้นเราก็ทำการแทนค่าต่างๆมากมาย ปึ๊บ ออกมาได้ ตัดไปเรื่อยๆ จาก ปึ๊บ ค่า y เท่ากับ stress ส่วนด้วย strain อย่างนี้ stress คือ F ส่วนด้วย A ใช่ปะ strain คือ delta L ส่วนด้วย L ใช่ปะคะ delta L ส่วนด้วย L แต่มันอยู่ข้างล่างก็เลยกลับกันเนาะ โอเค y เท่ากับอันนี้ แล้วเราก็ทำการแทนค่าต่างๆลงไป เขาบอกว่าค่าโมดูลัสยังของ B เท่ากับ สอง เท่าของ A ใช่ปะ แล้วก็อัตราส่วนของแรงที่กระทำหารด้วยระยะยืดของ A ต่อ B เนี่ยจะเท่ากับ สองต่อหนึ่ง แล้วก็ทำการตัดตัดตัดไปเรื่อยๆ จนทำให้เหลือค่า d ก็คือค่าฟึบค่าระยะเส้นผ่าศูนย์กลางของ A กับ B ต่อกันจะได้เป็น สอง คำตอบสำหรับข้อ ห้าสิบเก้า ก็เลยตอบข้อ สอง นั่นเอง อ่ะ ตอบเลยตอบข้อ สาม ที่มีคำตอบว่า สอง นั่นเองนะคะ อืม